มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี
ที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
มีอะไรเท่าไร ในโลกนี้ ก็ไม่ดี
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
เท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่
ทุกสิ่งข้างในนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
คำวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี
จากเจ้าชายสุดหลง
วันนี้เรามีธรรมะ
ทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
เรามาพบพระศึกษาชีว
ทิ้งีเนื้อไปแห่งไกลดง
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
รากิริยา
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
แข็งกายทรงริ้วรอยร่องรอยสุดโทรมแม่จึงมา
ความสุขโชคดี จะเป็นของเรา
แล้วจึงได้รู้ว่า
ธรรมจารีสุขังเส
ไม่ใช่หนทางสู่
ติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง
ส่งผล
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
เพียรจาก ของจาก
ธัมโม สุจินโน สุขมาวหติ
ทางที่จะว่าย
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี
ปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
ละละเลยและลืมลง ของสิ่ง
ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ช่วง 2-3 วันมานี้ก็มีฝนตกบ้าง มีลมพายุบ้าง ตอนวันแดดจัดบ้าง ตอนกลางคืนอากาศเย็นนะทีนี้อากาศเย็นค่อนข้างเย็น ตอนดึกๆเย็น เย็นถึงหนาว บางท่านบางคนอาจจะสุขภาพไม่ค่อยดี นะเพราะว่าไม่ระมัดระวังไม่ได้ห่มผ้าตอนหัวค่ำ ตอนกลางคืนนะก็อากาศเย็นก็อาจจะไม่สบายต้องระมัดระวัง ต้องมีสติในการดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง และอีกประการหนึ่ง โควิดโอมิครอนก็ค่อนข้างจะระบาดกันเป็นจำนวนมากติดกันง่าย ลงกันเป็นครอบครัวครอบครัวเหมือนที่หลวงตาเคยพูดให้ฟังว่าโอมิครอนทุกวันนี้มันถ้าติดแล้วเนี่ยคนหนึ่งในครอบครัวติด ก็จะติดกันเป็นจำนวนมากในครอบครัว4 คน 5 คน เพราะฉะนั้นเวลามีใครติดแล้วก็ต้องรู้จักแยกกันอยู่ ดูกันไป ต้องใช้ ปัญญาพิจารณาอย่าคิดว่ามันไม่สำคัญนะต้องดูแล ต้องรู้จัก อยู่ห่างกันไว้อย่าเพิ่งรักกันอย่าเพิ่งรักกันพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกๆหลานๆทุกวันนี้นะต้องรู้จักห่างกันไว้ นะมีห้องมีหับหลายๆห้องก็ แยกกันอยู่นะอย่าไปอยู่ด้วยกัน เรียกว่า ต้องระมัดระวังมีสติอย่าประมาทการอย่าตกนี่เราก็จะรอดปลอดภัย เพราะว่าถ้าเป็นแล้วต้องใช้เวลารักษาหลายวันก็จะเสียเวลาเสียงานเสียการเสียเงินเสียทอง และก็ถ้ารักษาไม่หายก็อาจจะตายได้ นะอาจเพราะว่าบางท่านบางคนเป็นผู้สูงอายุหรือมีโรคประจำตัว ก็อาจจะรักษา เรื้อรังไปหน่อย เห็นว่ามีโรคลองโควิดเข้ามาอีกนะเป็นโควิดที่เรื้อรัง ต้องรักษาสุขภาพนั่นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญคือพักผ่อนให้เพียงพอถ้าร่างกายเราแข็งแรงแล้วเนี่ยก็โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่มีโอกาสที่จะ รุกรานไม่มีโอกาสที่จะเบียดเบียนเราได้มันมีอยู่โรคภัยไข้เจ็บประจำตัวแต่ละท่านแต่ละคนในทางพระพุทธศาสนาท่านจึงมีคำว่าพิจารณาพิจารณา อะไรก็ให้พิจารณาก่อน พิจารณาก่อนค่อยทำค่อยปฏิบัติก็จะดีกว่า มี ภาษิตพุทธภาษิตบทหนึ่งที่ท่านตรัสไว้ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้บอกว่านิสัมมะการนังไสโย ใคร่ครวญก่อน ใคร่ครวญก่อนแล้วทำดีกว่านะคือให้พิจารณาสิ่งต่างๆ ค่อยทำ มันก็จะดีกว่าที่ว่าให้พิจารณาก็คือเพื่อ ให้เรามีสติเมื่อมีสติก็จะมีปัญญา มีปัญญารู้นะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเราควรจะปฏิบัติอย่างไร จะได้ไม่หุนหันพลันแล่นตัดสินใจง่ายๆปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ในสังคมของเรานี่เพราะเราไม่ได้พิจารณานี่แหละใจร้อน เกิดอุบัติเหตุขึ้นในถนนหนทาง ขับรถไปชนโน่นนี่นั่นก็เพราะว่าไม่ทันพิจารณาไม่พิจารณา มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุอย่างเมื่อวานนี้หลวงตาเจอ ลูกๆนักเรียนเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งผู้หญิงเดินขยกขยเยกขยกขยเยกมาเป็นอะไรหนู รถลงค่ะรถลง นะไปชนใครหรือเปล่า เปล่าค่ะ ไปชนเสาไฟ โดนเสารายที่อยู่ข้างๆถนนน่ะ คู่กรณีก็คือเสารายที่ข้างถนน ไม่ระวังค่ะไม่ระวังที่เกิดเหตุเช่นนี้นะเพราะว่าไม่ทันพิจารณานะไปอย่างรวดเร็ว เพราะเราถ้าไม่พิจารณาเนี่ยไม่พิจารณาไม่ระวังมันก็จะเกิดเหตุเพศภัย หลวงตาก็เคยเป็นเหมือนกันเดินไปไม่ระมัดระวังนี่ ชนโป๊กนะไม่ระวัง ไม่ระวังหัวโนแล้ว ตีตะปูอยู่ดีๆตีตะปูไม่ระมัดระวังตีตัวมือตัวเองแล้วนี่เพราะว่าไม่ระมัดระวังพระพุทธเจ้าท่านสอนให้พิจารณา ให้พิจารณาเสียก่อนค่อยทำเช่นพระองค์บอกว่าให้พิจารณาปัจจัยสี่นะ พิจารณาจีวรจีวรก็คือผ้า ให้พิจารณาจับผ้าขึ้นมา จับผ้าขึ้นมาก่อนที่จะใส่ก็พิจารณาก่อน พิจารณาก่อนมีการท่องคาถาด้วยนะเวลาพระจะใส่ผ้านี่ พระจะใส่สบงอย่างนี้ จับขึ้นมาเสกคาถาก่อน เสกคาถาพระวินัยอาปามะจุปะอาปามะจุปะอาปามะจุปะหัวใจพระวินัย แล้วก็ เสกคาถาปฏิสังขโยปฏิสังขโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ นะเราย่อมพิจารณาให้รอบคอบก่อนแล้วใช้สอย จีวรแล้วใช้สอยผ้านุ่งนะเพื่ออะไร เพื่อ ปกป้องอวัยวะไม่ให้เกิดความละอายเพื่อปกป้อง อวัยวะไม่ให้มันเกิดหนาวเหน็บเพราะอากาศหนาวเพราะอากาศร้อนเพราะยุงเหลือบ สัตว์ต่างๆที่จะมากัดเนี่ยท่านให้พิจารณาก่อนเพื่อให้เห็นประโยชน์เพื่อให้รู้ประโยชน์ของการใช้เครื่องนุ่งห่ม ว่าเรานุ่งห่มเพื่ออะไร ไม่ใช่ว่า เพื่อตกแต่งเพื่อประดับเพื่อความสวยความงามความหล่อไม่ใช่นะพระองค์ให้พิจารณาก่อนพิจารณาเครื่องนุ่งห่ม พิจารณาอาหารไม่ใช่กินเพื่อเล่นเพื่อสนุกสนานเพื่อความอร่อยอร่อย แต่ให้พิจารณาเห็นว่าอาหารที่เราจะกินนี้นี่มันมีประโยชน์มีประโยชน์ต่อร่างกายร่างกายเราจะไม่มีโทษร่างกายเราจะมีความผาสุก ร่างกายเรานี่จะเป็นไปโดยสะดวกนะจะทำให้มีสุขภาพแข็งแรงท่านให้พิจารณาก่อน นะแล้วก็เสนาสนะที่อยู่อาศัยให้พิจารณาก่อนว่าเสนาสนะ กุฏิวิหารนะที่อยู่อาศัยกุฏิน้อยๆนี่ไม่ใช่อยู่เพื่อที่จะอวดโอ้กับใครเพื่อที่จะ ทำให้ คนได้ยกย่องว่าอยู่อย่างสมถะนะพระรูปนี้องค์นี้ไม่ใช่แต่ว่า กุฏินี้อยู่เพื่อเป็นที่หลีกเร้นสำหรับภาวนาพอได้อยู่พอได้ภาวนา พอได้ประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นที่เกิดความรื่นรมในธรรมะเท่านั้นเองนะไม่ใช่เพื่ออะไรอย่างอื่นยารักษาโรคก็เช่นเดียวกันเพื่อกำจัดโรคภัยไข้เจ็บไม่ใช่กินเป็นอาหารกินเยอะๆอะไรเนี่ย ให้พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างในทางพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยให้พิจารณาสังขารนะให้เพื่อไม่ให้มัวเมาให้พิจารณาความตายเพื่อไม่ให้หลงตาย ให้พิจารณาชีวิตไม่ให้มัวเมาในชีวิตพิจารณาสุขภาพร่างกายความไม่มีโรคเพื่อไม่ให้มัวเมาในสุขภาพร่างกายพิจารณาในการ คิดในการพูดการทำอะไรต่างๆของเราให้พิจารณาอยู่เป็นประจำ เพื่ออะไรเพื่อให้มันเกิดปัญญาจะได้ไม่หุนหันพลันแล่น ดังที่กล่าวนะ มีเรื่องเล่าว่าคุณตาอยู่กับคุณยายคุณตาก็ไปซื้องัวซื้อควาย ซื้อลูกควายมานะ พอถึงเวลาทำนาแล้วจะทำนาเอามาฝึกมาหัดเข้าแอกเข้าไถ แต่ว่า ควายนั้นมันยังลูกควายนั้นมันยังไม่เคยเข้าแอกเข้าไถก็ฟึดฟัดฮึดฮัด ฟึดฟัดฮึดฮัดคุณตาก็ใช้ ไม้เรียวเนี่ยเฆี่ยนมันเลยฟิว ตีมันเลยนะตีมันก็กระโดดโลดเต้น สลัดแอกสลัดไถออกคุณตาก็โมโห เดี๋ยวขายเขาลงฆ่าสัตว์ซะเลย มาบ่นว่าอย่างนั้นอย่างนี้บ่นให้วัวบ่นให้ควายลูกควาย มันสอนไม่เชื่องสอนยากสอนเย็นเหลือเกิน สอนยากสอนเย็นเหลือเกินจัดการมันเลยเอาไปขายให้ลงเชือดให้เขาเชือด เอาเนื้อเอาหนังมันมากินมาขายซะดีกว่ายายก็บอกว่าตา ตา ให้ใจเย็นๆตา ลูกควายน่ะมันเป็นสัตว์นะมันไม่ใช่มันฟังไม่รู้เรื่องฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง ตาจะต้องใจเย็นๆค่อยๆฝึกค่อยๆหัดไป ค่อยๆฝึกค่อยๆหัดค่อยๆพูดกับมันดีๆและค่อยๆทำไปเดี๋ยวมันก็ได้เอง ตาก็เลยได้สติขึ้นมาโอ้ เรานี่เราไม่ได้พูดกับคนเราพูดกับลูกควายนะไม่ได้พูดกับคนพูดกับลูกควายมันก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆฝึกค่อยๆหัด นะ ยายก็บอกว่าจะฝึกหัดควายก็ต้องฝึกหัดตัวเองไปก่อนถ้าฝึกหัดตัวเราได้แล้วก็ฝึกควายได้ คล้ายๆกับว่าเราจะไปฝึกสัตว์เราต้องฝึกตัวเองก่อนให้ใจเย็นๆนั่นแหละ ฝึกให้ใจเย็นๆนะก็เลยตาได้สติก็เลยค่อยๆฝึกค่อยๆหัด โคลูกควายตอนนั้นก็เลยเป็นลูกควายที่น่ารักสามารถฝึกเข้าแอกเข้าไถได้ไปไถนาใช้งานใช้การได้นี่แหละ คนเราก็เช่นเดียวกันถ้าเราไม่รู้จักพิจารณาก่อนที่จะทำอะไรต่างๆหุนหันพลันแล่น พ่อแม่เนี่ยโกรธให้ลูกนะลูกทำผิดทำไม่ดีไปลักไปขโมยของเขา พ่อแม่อาจจะเป็นคน หนักแน่นในศีลในธรรมอยู่โกรธเคืองให้ลูกเฆี่ยนตีเลยนะ ลูกมันก็ไม่พอใจนะไม่พอใจก็หนีออกจากบ้านจากช่องไปไม่กลับบ้านกลับช่องอย่างนี้ก็มี หรือว่า พี่น้องบางคนนี่ทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องสมบัติพัสถานมรดกต่างๆนะ ขัดแย้งกันเพราะคนนั้นก็อยากได้เยอะคนนี้ก็ไม่อยากเสียหายไปอย่างนี้ก็เรียกว่า ทะเลาะเบาะแว้งกันฆ่ากันตีกันฆ่ากันก็มี มันต้องใจเย็นๆต้องรู้จักพิจารณาก่อนว่าเราจะมาทะเลาะกันเรื่องอะไรเรื่องสมบัติพัสถานนี่ นะผัวเมียก็เช่นเดียวกันผัวเมียที่เลิกร้างลากันไปทะเลาะกันก่อนที่จะเลิกจะล้างกันนี่ไม่คิดถึงตอนที่รักกันใหม่ๆรักกันจนปานจะกลืนอยู่กันทีแรกๆ ทะเลาะกันเพราะเรื่องบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างบางทีสามี ติดเหล้าติดเที่ยวติดเล่นติดการพนันอย่างนี้ ไม่สนใจที่จะดูแลครอบครัวภรรยาก็ไม่พอใจ เห็นว่าไอ้หมอนี่เราอยู่ด้วยนี่ไม่มีความสุขแล้ว ต้องเลิกต้องหย่ากันไปไม่ไหวแล้วนี่ ไปเลยไล่กันไปไล่ออกกันออกจากบ้านไล่กันหนีกันเลยนี่ เนี่ย นี่ก็ใจร้อนไปก็ใจเย็นๆก่อนพินิจพิจารณานึกถึงวันที่เรา แต่งงานกันใหม่ๆที่รักกันก่อนที่จะแต่งงานกันนะพี่อย่างนั้นน้องอย่างนี้เธออย่างนั้นฉันอย่างนี้นะนึกถึง ค่อยๆคุยค่อยๆพูดค่อยๆจากันปรับความเข้าใจให้เข้าหากัน คือทุกคนก็ต่างจิตต่างใจที่ท่านเรียกว่านานาจิตตังนั่นแหละมันไม่เหมือนกันนะ ไม้ลำเดียวมันยังต่างปล้องยังต่างปล้องเลยเนี่ยไม้ไผ่ลำเดียวเนี่ยมันปล้องมันไม่เสมอกัน นะมันไม่เท่ากันนะพี่น้องก็ต่างใจผัวเมียเนี่ยคนละครอบครัวคนละครอบครัวมาอยู่ด้วยกันก็อาจจะผิดจิตผิดใจกันบ้างเพราะฉะนั้นให้รู้จักพิจารณาก่อนที่เราจะทำอะไรต่างๆมันก็จะไม่ผิดไม่พลาดเอาตัวอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านใจเย็นนะมีจิตมีใจเย็นๆเพราะพระองค์มีธรรมะ อยู่ในจิตในใจมีปัญหาอะไรต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตของพระองค์พระองค์ใช้สติใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาปัญหาต่างๆนั้นก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีเราก็จะชีวิตของเราก็จะมีความสุขร่มเย็นตลอดเพราะเรารู้จักใช้ปัญญาในการพิจารณา ให้เราคิดไว้ตลอดว่า อะไรต่างๆที่ผ่านเข้ามาชีวิตเราเนี่ยอย่าหุนหันพลันแล่นให้รู้จักพิจารณาก่อนแล้วค่อยทำ สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะผ่านพ้นไปด้วยความดีงามเรียบร้อยทุกสิ่งทุกประการไม่เกิดเหตุเพศภัยต่างๆไม่เกิดอันตรายเกิดขึ้นธรรมะสวัสดีเจริญพร